เมื่อตอนเที่ยง ไปศาลาแดงแต่ว่าร้านไม่เปิดทีนี้เราก็เลยกลับห้อง ก็รอ บ่าย 3แล้วก็สั่งกับ line man มากินที่นี่ อันนี้จะมีชุดอันนี้เป็น
เอาเบียร์อะไรด้วย เยอะ
ปลาหมึกทอด ชุดนี้เท่าไหร่60เนาะ
อืมมี 60 กับ 100
แม่ชุดใหญ่ชุดกลางตอนนี้ 60ปลาหมึกทอด60 บาท อุ้ยเยอะจังเลยนี่
ค่าส่งก็ไม่ได้ต่างอะไรกับ
ปลาหมึก อันนี้เป็น
ไป น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
เอาให้จริงเราสั่ง
น้ำจิ้มสูตรอะไรของเขาเนี่ย
อยู่นี่ก็ได้แล้ว
เออใช่
ไปยิ่งหมดหมดกับค่าส่งอีก
อันนี้เป็นทะเลรวม นี่กรอบกรอบไหมนะแกะน้ำเลยนะ แกะน้ำจิ้ม
ใส่นี่ไม่ได้หรอกต้องใส่นี่
เยอะใช่ไหม เทสองถ้วยไปเลยเนี่ยแกเก็บไว้ สั่งมาเลย อันนี้ชุดละ100เป็นชุดใหญ่ชุดทะเลรวมชุดละ100อันนี้60 บาทนี่ว่า60 บาทนี่ก็เยอะแล้วนะนี่ เดี๋ยวน่ากินมากเลย
เพิ่งสั่งไปเมื่อกี้
ร้านนี้ ดังมาก กำลังเป็นกระแสเลย เห็นเขาว่าเจ้าของร้านแต่ก่อนขายอยู่พัทยาแล้วก็ขายมาเรื่อยจนมาจบที่เนี่ยศาลาแดง
เปิดไม่ได้
ไม่ได้ ระวังมันกระจาย
อืมมันกลัวมันฟง
เดี๋ยว อันนี้ขอแกะตัวนี้ก่อนแป๊บนึง
ไม่เหนียวเลยนะเพราะว่ามันเค็มไหม
เนี่ย แล้วก็ตี แกะไหนอะแกะยาก น้ำจิ้ม
อืม เจ็บปาก เจ็บปาก
อือฮึ
เคี้ยวแรงหลาย
ไปแสงขึ้นนะ อันนี้มีอะไรบ้าง
กุ้ง
โอ้ แกะกระดองให้ด้วย รวม ใน กุ้งทอด ทะเลทอดศาลาแดงต้องมากินให้ได้
อืม กรอบ
กรอบ ไม่อมน้ำมันด้วยนะ
เพราะหนูไม่ชอบกินถ้าเอาน้ำมันหนูก็จะเลือกกิน ขนาดไข่เจียวยังไม่กินน้ำมันเลย ไม่ค่อยชอบอมน้ำมัน มันเลี่ยน
โอ้ยได้กินสมใจแล้ว เดี๋ยวจัดการที่เหลือก่อน เดี๋ยวยังไงอย่าลืมฝาก กด ติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ